สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆสายด่วนสายด่วนนะครับงวดประจำวันที่ 23 นะครับตุลาคม 2566 นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับอาจจะเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดมินของบ่าวหลองเองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับในงวดที่แล้วของเรามาแค่เลขล่างนะครับมาเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับพี่ๆเนาะส่วนเลขล่างชุด 4 ตัวนั้นต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับผลที่ออก 422007 นะครับ 42 นะครับเลขล่างชุด 6 ตัว 20 เลขล่างชุด 4 ตัวนะครับ 3 ตัว 007 นะครับผมเนาะมาเลขหามนะครับ ของเรานะครับให้วิ่งให้รูดที่ 8 วิ่งที่ 7 เนาะ8ไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยเนาะ8ไม่มาแต่ว่าใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 2442 นะครับในเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับผมเนาะเข้าแค่คู่เดียวนะครับพี่ๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับ มาแค่เลขล่างนะครับ เลขล่างชุด 6 ตัวเนี่ยอาจจะมีเป็นบางพื้นที่นะครับแต่ว่าหลักๆ คือทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะแล้วก็ทางบ้านเราเนี่ยเป็นบางพื้นที่นะครับที่เอาเลขล่างชุด 6 ตัวนะครับเป็นแนวทางเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมดีกว่านะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วก็ตามนะครับผม วันนี้ขอให้มาเด้งๆเนาะปังๆก็แล้วกันนะครับ วันนี้เลขตารางของผมนะครับที่ได้ก็จะเป็นในที่เลข 5 นะครับผม เลข 6 เลข 8 เลข 2 เลข 9 นะครับแล้วก็ เลข 1 นะครับ 8 1 9 5 2 6 นะครับผม ปากกาก็จะหมดแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวจะไปซื้ออยู่เนาะ ในตัวประกบคู่นะครับของผมก็จะมีในที่ 28 29 นะครับ 69 นะครับผม 51 58 58 นะครับแล้วก็นะครับพี่ๆ 62 นะครับ 28 29 69 51 58 62 เนาะตัวเจาะนะครับ เรามาดูตัวเน้นนะครับอันนี้ตัวเจาะนะครับ ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับลองมองที่เลขตารางแล้วจับวินได้นะครับพี่ๆอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ในตัวเจาะนะครับที่ผมเจาะให้นะครับพี่ๆก็จะมีนะครับ 28 51 28 นะครับ แล้วก็ 29 นะครับผมเนาะ 28 29 51 นะครับ ในตัวเจาะ ในงวดนี้นะครับ เม็ดเดียวนะครับผม เม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 52 นะครับพี่ๆ เนาะ เม็ดเดียวให้ไปที่ 52 นะครับ สำหรับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ นี่เลย 52 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้ สายวิ่งสายรูด เลขเด่นตารางผมได้เลข 5 นะครับ กับเลข 2 นะครับพี่ๆ 5 กับ 2 เนาะนะครับ ท่านใดชื่นชอบหรือเปล่าเนาะ ตัวเลขโดนใจหรือเปล่านะครับ 5 กับ 2 สายวิ่งนะครับ ผมให้ไปที่เลข 5 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับผมเนาะ ในงวดนี้ก็ยังตัวเด่นยังเป็น 2 อยู่นะครับพี่ๆ เนาะ ขอให้มาก็แล้วกัน รู้สึกว่าจะมาติดต่อกันไม่ 5 งวดก็ 6 งวดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ เนาะ สำหรับลาวพัฒนาในโค้งสุดท้าย แนวทางเลขเด่นตารางนะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ ขอให้พี่ๆ สมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะ ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ สมาชิกด้วยนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าถ้ามีเวลาอย่าลืมรับชมหนังขายยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ